เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี นะครับผมของคนในแคนผมนะครับ อ่า เป็นพี่คนหนึ่งนะครับ ต้องขอต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่ให้ ไอ ดี มานะครับผม ก็สังเกตได้นะครับ ตอนนี้ตัวของพี่เขาเนี่ยจะขึ้นมายศสองดาวใหม่นะครับผมเนาะ อ่า อะไรนะ พลตรีอันนี้พลตรี เออ พลตรี <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ผมขอโทษ อันนี้พลตรีนะครับผม วันเนี้ยเราจะมาทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการขึ้นยศนะครับ ขึ้นยศหรือว่าการอัพยศ อัพแรงนะครับ ของยศสูงๆนะครับ ตั้งแต่ยศสองดาวขึ้นไปจนถึงยศใหม่เลย ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการแก้ตัวผมในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้อธิบายผิดพลาดไปนะครับผม ทำให้ท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะได้ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือยังไงก็ตามแต่ ณ ปัจจุบันตอนนี้มันก็มีช่องอื่นหรือคนอื่นที่เขาทำอธิบายไปแล้ว แน่นอนครับว่าช่องผมทำอยู่แล้วเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผมทำพลาดไปนะครับผมเนาะ โอเค นี่คือ นี่คือสิ่งที่ผมจะทำในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องการเลื่อนยศเนี่ย ขออนุญาตเอ่อเข้าประเด็นเรื่องแคนของผมก่อนสักนิดนึงนะครับเอ่อแคนเนี้ยตอนนี้แคนผมที่ผมอยู่เนี่ยเขากำลังเปิดรับสมัครกันอยู่นะครับผมเนาะใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าแคนหรืออยากจะเข้าร่วมเนี่ย สามารถอ่ามาสมัครขอ test หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ที่แฟนเพจของแคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปเพจของแคนแล้วก็อ่าลิงก์ของเพจแคนให้นะครับ จะได้เข้ามาติดต่อนะครับที่แฟนเพจนะ ไม่ต้องติดต่อผ่านผมแล้วติดต่อได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีให้นะครับผมเดี๋ยวจะมีเพจให้นะครับผมเนาะผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผม ซึ่งอ่าเขายังไม่ได้ประกาศวันที่แน่ชัด ยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่ชัด แต่ว่าประกาศออกมาคร่าวๆว่าจะมีการรับสมัครเพิ่มนะครับผมเนาะยังไงก็ติดตามรายละเอียดที่หน้าเพจของตัวแคนผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมเนาะโอเคครับผมเรามาเข้าเรื่องของการอัพยศกันดีกว่านะครับผมการอัพยศเนี่ยก่อนหลังจากที่เราขึ้นมายศสามดอกทองแล้วพอเราขึ้นดาวใช่ไหมตั้งแต่ยศหัวกะโหลกไปจนถึงยศหนึ่งดาวเนี่ยทุกคนสามารถขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องแข่งกับใครอืมโดยที่ไม่ต้องแข่งกับใครก็คือถ้า อี เอ็กซ์ พี คุณถึงก็คุณก็เลื่อนไปเลยครับผมก็ตามนั้นจะไม่มีการรอไม่ไม่ต้องแข่งกับใครนะครับผมเนาะแต่หลังจากที่เรายศหนึ่งดาวแล้วเราต้องการจะขึ้นไปยศสองดาวเนี่ยเราจะต้องทำ อี เอ็กซ์ พี ให้แซงคนที่อยู่ยศสองดาวอันดับท้ายที่สุดของตารางแรงนะครับผมเนาะซึ่งตารางเนี้ยเราสามารถดูได้ที่เว็บเกม Point Blank เลยนะครับผมเนาะเข้าไปดูได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะมีรูปประกอบตัวอย่างให้ได้ดูกันนั่นแหละครับผมเนาะก็คือเราต้องทำ อี พี ให้แซงเขาก็สมมติอธิบายให้เข้าใจง่ายเราจะไม่ใช้ตัวเลขเยอะเราจะใช้ตัวเลขน้อย สมมุติว่า ยศสองดาวอันดับสุดท้ายเนี่ยของยศสองดาวทั้งหมดเนี่ย อ่า อี พี เขาอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อย อี พี ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยเรายศหนึ่งดาวเนี่ยเราจะต้องเก็บ อี พี อ่ะ ให้แซงยศสองดาวคนสุดท้ายซึ่งคนยศสองดาวคนสุดท้ายเนี่ย อี พี เขาอยู่ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมหมายความว่า อี เอ็กซ์ พี เราต้องแซงเขาก็คือหนึ่งร้อยสิบเนี่ยก็ได้แล้วเออหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเราสามารถแซงเขาได้แล้วอันนี้พูดได้เห็นภาพนะ อันนี้เขาเขามีหนึ่งร้อยใช่ไหมเราเก็บได้หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยสิบ อี พี ปุ๊บเราก็ขึ้นไปสองดาวเลยไอคนที่อยู่สองดาวเนี่ยที่อยู่อันดับท้ายสุดที่เราแซงเขาขึ้นมาเขาก็จะลดเขาก็จะโดนลดยศนะครับจากสองดาวลงมาเป็นหนึ่งดาวแทนเราคือสลับตำแหน่งกันประมาณนั้นนะครับผมนี่อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับความเป็นจริงอ่ะเขาร้อยแล้วเราให้ร้อยสิบเนี่ยมันความเป็นจริงจะไม่ใช่อย่างนั้นคือ การจัดแรงหรือว่าการอัพยศเนี่ยมันจะมีการอัปเดต อี เอ็กซ์ พี หรือว่าอัปเดต ตารางกันเนี่ยทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขา เขาไม่อยากถูกลดยศเนี่ยเขาก็จะต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับก็ต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราก็มันประเมินมันประเมินได้อยู่นะครับก็ต้องไปดูในบอร์ดเอาเองว่าเฮ้ยเราห่างกับเขาเท่าไหร่อย่างนี้อย่างสมมุติถ้าเกิดไออันดับไอยศสองดาวใช่ไหมเขาหนึ่งร้อย อี พี ใช่ไหมเราเราเราจะแซงเขาเราต้องร้อยสิบ อี พี ใช่ไหมอันนี้ไอสองดาวเนี่ยเอ้ยไอเชี่ยแม่งไอไอยศดาวคนนี้แม่ง อี พี แม่งเก็บมาเก้าสิบแล้วนี่หว่าแม่งจะตามกูทันแล้วกูไม่อยากตกทำยังไงเขาก็ต้องไปเก็บ อี พี มาให้มากกว่าเราเพื่อที่เขาจะไม่ตกนะครับผมมันก็จะประมาณนั้นอ่ะเพราะว่า ในความเป็นจริงอ่ะ ในใน ในบอร์ดเนี่ยเขามี อี พี หนึ่งร้อยก็จริงเราจะต้องให้ได้ร้อยสิบเนี่ยความเป็นจริงเขาจะไม่อยู่เขาจะไม่อยู่รอเฉยอ่ะคือยังไงอ่ะเขาจะไม่รอแบบเฉยแบบเฮ้ยกู อี พี มีร้อยกูก็ปล่อยไว้ร้อยหนึ่งไม่นะความเป็นจริงไม่คือเขาก็จะมีการเก็บ อี เอ็กซ์ พี กันตลอดเวลาเก็บก็คือเพื่อไม่ให้ตกอ่ะเออเพราะฉะนั้นถ้าเราเราจะอยากจะขึ้นเราก็ต้องแซงให้เราก็ต้องแซงคนที่อยู่อันดับสุดท้าย ของยศนั้นอย่างยศสองดาวเนี่ยเราก็เราก็ต้องไปแซง อี พี เราต้องแซงยศสองดาวคนสุดท้ายนะครับ อี พี เขาเท่าไหร่เราก็ต้องแซงแน่นอนแหละว่า อ่า อี พี ณ ณ วันปัจจุบันที่เขาอัปเดตในบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกพื้นฐานว่าเฮ้ยณตอนเนี้ย อี พี เขาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะเออ ตอนเนี้ย อี พี คุณมีเท่าไหร่คุณต้องเก็บอีกประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็สามารถคำนวณได้ แล้วก็เอ่อทุกวันเนี่ยมันจะมีการอัปเดตนะครับผมจะมีการอัปเดตแรงค์นะครับการจัดอันดับเนี่ยจะถูกอัปเดตทุกๆวันเวลาตีสี่นะครับทุกๆวันเวลาตีสี่ครับผมหมายความว่าตีสี่เนี่ยก็จะมีการขึ้นยศกันละนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแซงเนี่ยเราอาจจะต้องเก็บ อี พี ตั้งแต่กี่โมงก็แล้วแต่ไปคำนวณกันเอาเองนะเออมันก็คือแทบจะตลอดเวลากันนะครับผมแทบจะตลอดเพราะฉะนั้นไอไอคนที่เขา ไอคนที่เขาเขาเขาไม่อยากตกเขาก็ต้องเก็บ อี พี เพื่อเพื่อทิ้งห่างเราเข้าใจไหมสมมติผมอยู่อันดับร้อยอย่างเงี้ยไออันดับอันนั้นอันดับร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาแทนผมอันดับร้อยใช่ไหมผมก็เฮ้ยกูไม่อยากตกผมก็ต้องเก็บ อี พี เพื่อทิ้งห่างคุณเออประมาณนั้นอ่ะผมก็ต้องเก็บ อี พี เพื่อทิ้งห่างคุณไม่ให้คุณแซงผมอ่ะผมก็ต้องเก็บ อี พี อยู่ตลอดเวลาคุณก็ต้องเก็บ อี พี อยู่ตลอดเวลาคือมันมันแข่งกันเรื่องของ อี พี อ่ะเออมันแข่งกันนะน่าจะพอเข้าใจเนาะน่าจะพอเข้าใจผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับผมเนาะจะลักษณะจะประมาณนี้หลังจากที่เราขึ้นอ่าเราแซงคนนู้นคนนี้แซงขึ้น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 มาจนเราถึงยศห้าดาวฮีโร่แล้วเนี่ยห้าดาวฮีโร่เนี่ยเราไม่ต้องแข่งกับใครแล้วครับคือห้าดาวฮีโร่เนี่ยเราไม่ต้องเล่นเก็บ อี พี แล้วครับถ้าเราอยู่ที่ยศห้าดาวฮีโร่เราก็จะค้างอยู่ห้าดาวฮีโร่ตลอดเลยนะครับถึงเราไม่เล่นอ่ะมันก็จะค้างอยู่มันจะค้างอยู่ตลอดเพราะว่ามันไม่มีการจัดอันดับแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเล่นแข่งกับใครแล้วสำหรับยศห้าดาวฮีโร่แต่ถ้าเราจะขึ้นไปยศหนึ่งดาวยศใหม่พลจัตวาอาวุโสใช่ไหมยศหนึ่งดาวใหม่ คุณก็จะต้องไป เก็บ อี พี เพื่อไปแซง คนที่อยู่อันดับสุดท้ายของยศหนึ่งดาวอาวุโสนะครับคุณก็ต้องไปดูตามบอร์ดเอามันจะมีบอกอยู่ว่าเฮ้ย อี พี เขาณวันที่เท่านี้ อี พี เขามีเท่าไหร่ของเรามีเท่าไหร่เราต้องเก็บประมาณเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่ามันมันใช้อ้างอิงได้แต่มันไม่มันไม่ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกอะคนเราไม่อยากตกมันก็ต้องเก็บใช่ไหมเขาก็ต้องทิ้งห่างเราเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องไปหาวิธีมามึงจะเก็บ อี พี ยังไงให้แซงคนนั้นอะเพราะว่าไอ้คนนั้นมันไม่อยากตกใช่ไหมมันไม่อยากตกมันก็เก็บ อี พี แข่งเหมือนกันเอามึงจะแซงกูอ่ะมึงเก็บอ่ะกูก็เก็บเหมือนกันอ่ะต่างคนต่างเก็บเอออารมณ์ประมาณนั้นต่างคนต่างเก็บเออเออมึงจะแซงกูบอกกูไม่แซงกูก็เก็บทิ้งห่างมึงไอ้นั่นบอกกูอยากจะแซงก็ต้องก็ต้องเก็บให้มันมากกว่านี้ใช้เวลาให้มากกว่านี้อะไรก็ว่ากันไป นะรายละเอียดจะประมาณนี้ครับจริงๆก็เนี่ยจบแล้วไม่มีอะไรครับอืมจบแล้วจบแล้วส่วนคนที่อยู่อันดับบนๆนะครับผมถ้าถามว่าเอ้ยแล้วอันดับบนๆ ถ้าเขาไม่เล่นเนี่ยเขาตกไหมตกครับ ตก ถ้าถ้าเขาไม่เล่นอ่ะเขาเขาก็จะถูกลดยศเหมือนกันคือตกอันดับอ่ะเพราะว่า มันมีการแข่งขันกันทุกวันนะครับมีการเก็บ อี พี แข่งกันทุกวันทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นคนที่อยู่อันดับแบบสูงๆอย่างเงี้ยที่ที่ยังต้องแข่งกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังจะต้องเก็บ อี พี กันอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ตกอันดับ ไอ้ข้างล่างก็ต้องเก็บอ่ะถ้าไอ้ข้างล่างอยากแซงขึ้นมามาอยากมาแทนที่ไอ้ข้างบนก็ต้องเก็บ อี พี ให้แซงคนข้างบน ไอ้คนข้างบนถ้าไม่อยากถูกไอ้ข้างล่างมาแทนที่ไม่อยากถูกไอ้ข้างล่างมาแซงก็ต้องเก็บ อี พี เพื่อทิ้งหายข้างล่างเออมันเป็นเกมประมาณเนี้ยครับผม รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับก็ ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ก็จบคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ เนาะเนี่ยอันนี้คือผมอธิบายจบแล้วอืมอธิบายจบแล้วครับผมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมเนาะ ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวก็น่าจะรู้กันไปแล้ว <laughs> แล้วอย่างภาพที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยก็เป็นภาพระหว่าง สี่ดาวกับสามดาวนะครับผมที่ผมขึ้นให้ดูนะ สามดาวกับสี่ดาวผมก็จะมีภาพประกอบให้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวก็ตัดต่อแล้วก็ยัดใส่ให้ นะครับผมเนาะเอออย่างที่เราสังเกตเห็นเนี่ย อ่ามันจะมีสี่ดาวอันดับสุดท้ายก็คืออันดับสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ย กับอันดับที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าก็คือสามดาวสามดาวที่อยู่อันดับบนสุดเลยอันสามดาวอันดับหนึ่งกับ สี่ดาวอันดับท้ายนะครับสองคนเนี้ยเนี่ย เนี่ย จะแซงกันละ เอออันดับที่ไอ้สามดาวตัวเนี้ย ไอ้สามดาว อันดับที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย ถ้าอยากจะขึ้นสี่ดาวก็ต้องไปแซงไอ้อันดับที่สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผม ก็ซึ่ง อี พี เขาอยู่ที่เก้า เก้าสิบสี่ล้าน เก้า เก้าสิบสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเก้า อี พี ส่วนสามดาวเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด อี พี ก็ถ้าวัดกันตามเนี่ยนะ ถ้าดูตามตัวเลขเนี่ยมันห่างกันประมาณ สองแสน อี พี โดย โดยประมาณ โดยประมาณ แน่นอนแหละว่าสี่ดาวถ้าเขาไม่อยากตกเขาก็ต้องไปเก็บ อี พี เพื่อทิ้งห่าง ไอ้สามดาวตัวนี้ ไอ้สามดาวตัวเนี้ยถ้าอยากแซงก็อยากขึ้นก็ต้องเก็บ อี พี แซงสี่ดาวนะครับผม รายละเอียดก็ประมาณเนี้ย ไม่น่ามีแล้วละครับ ก็น่าจะจบละไปสิบกว่านาทีแล้ว เออ น่า น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ หลายคนก็ ก็ถ้าผมอธิบายผิดพลาดไปยังไง ก็ใครที่รู้หรือว่าเป็นผู้รู้เนี่ย สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปเพื่อแก้ไขความผิดพลาดของผมได้นะครับ ผมไม่ซีเรียสแย้งได้แย้งได้ แต่ช่วย ช่วยพิมพ์ดีๆหน่อย เออ แนะนำกันดีๆ อย่า อย่า อย่าด่าด้วยคำหยาบเลยคือแบบเฮ้ยน้อง เฮ้ยพี่ เอ้ยน้องพี่อะไรเงี้ย มันไม่ถูกต้องนะครับ มันต้องมันเป็นอย่างงี้อย่างงี้อะไรเงี้ย เออ คือเม้น เม้นบอกได้เลย เราไม่ซีเรียส อะไรที่ถูกต้องเราก็ว่ากันไปตามถูก อะไรที่มันไม่ถูกเราก็ช่วยกันแก้ไขให้มันถูกต้อง จะได้มันจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับผม โอเคครับ ไหนๆก็เราเข้ายศ เราเข้าตัวของพี่เข้ามาแล้วนะครับผม ยศสองดาวนะครับ สองดาวใหม่นะครับ หลายคนก็ว่าไม่ค่อยสวยนะ <laughs> เดี๋ยวเราเอายศสองดาวไปเล่นกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ตัวของพี่เขานะ <laughs> เขาเปิดลูกซองไว้นะ บอกก่อนผมเล่นลูกซองไม่เก่งนะ เล่นลูกซองกากมาก แต่ว่าไหนๆพี่เขาเปิดของไว้แล้วเราก็เล่นลูกซองเลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ไอเราพยายามที่จะไม่สับเร็วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะสับเร็วยิงไม่โดน <laughs> ผมมายิงไม่โดนนะ จะ จะค่อยๆยิงนะ ที่เขาเปิดตัวเต็มซะด้วยนะเนี่ย เล่นมุมมองแปดสิบซะด้วย ผมเล่นเจ็ดสิบนะ นี่แหละคือความโกงของลูกซอง โกงมาก มาต่างยังเอาไม่อยู่อ่ะ อุ๊ยระเบิด เดี๋ยวล่วง อุ้ย เอ้า อยู่ตรงนี้ทำไร อ้าว ตายไปเสียแล้ว ทำไมเล่นตัวคนอื่นเขามันจังเลย <laughs> เฮ้ยใครวะ เอ้า โอ้โหยุ่งหัวแตก ยังไงลูกซองก็ต้องซอมบี้สเลเยอร์ครับผม ตายอยู่แล้ววะเนี่ย Headshot เอ้า ตายอยู่เหรอ อุ๊ย โอ้โหเอาผมเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เติมเรื่องกัน มาสิ มาเลยอีหนู โอ้โหมันจะตัดเดียวล่วง โอ้ย โอ้โหเลือดเหลือสองมาโถเอ้ย โอ้โหหลับเลยกู แม่งกำแพงล้วนๆเลย <laughs> เอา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  เกือบตายแล้วนะ โอ้โหแม่งอมตะพอดี โอเคโอเคโอเค เลือดจะหมดละ ไม่น่ารอด เราก็ชอบยิงเล่นซะด้วยสิ เอาเลยนะ อย่าเพือกอย่าเพือกจะตายเว้ย โดนสักทีโอ้ยมันจะโดนระเบิด อ๋อไม่มีคน <laughs> นึกว่ามี เอาเอาเอาอย่าตก เฮ้ย อื้อหือ ผมไม่มีแล้วด้วย โอ้โหสองก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับผมก็ประมาณนี้เล่นสองตาพอละไม่ไม่ไม่อยากให้ตัวพี่เขาเสียสถิติ โอ้โหเกือบตายนะเนี่ย ไอเราก็เป็นคนยิงยิงไม่แม่นซะด้วยสิ ถ้าแม่นอ่ะใครวะเพื่อนอ๋อถ้าแม่นมันตายไปนานแล้วอ่ะพอดีเป็นคนไม่แม่น โอ้โหลูกซองวัดระยะไกลเลยวัดระยะไกลไปเลยอย่าไปหยอง ลูกสไนแล้วไงอ่ะ รู้จักพิษส่งลูกซองว่า เออลูกซองผู้ชนะทุกระยะ <laughs> รู้จักว่า ยิงไปงั้นแหละ จริงๆไม่ควรวัดนะ <laughs> เหลือสิบเอ็ดเลย เฮ้ย ไอเราเล่นลูกซองไม่เก่งนะถ้าเจอคนเล่นเก่งอะทุกระยะมันยิงได้ <laughs> ไอเราเล่นไม่เก่ง เราเล่นกาก หน้าเด้งหน้าเด้ง ตายอยู่วะ <laughs> โอ้โหหัวแตกว่ะเอาเรื่อง ใส่โชคร้อยสิบหรือเปล่าเนี่ยตัวพี่เขาเนี่ย ไงอะไรกำแพงสามนัด มันถึงค่อยยิงตัว ใครวะไม่ทันว่าใครวะยิงไม่ทัน เอ้าได้อยู่แล้วระเบิดอะ เผื่อยิงโดนหัว โอ้โหเล่นเหี้ยอะไรกูเนี่ย เอาเรื่องเนี่ยเอาซะเหลือแปดห้าเลยแปดห้าสี่สิบ โอ้ยมีคนเห็นมีคนเห็น เอา มาทางนี้ก็เสร็จ เสร็จพี่สิน้อง ถ้าโดนนี่ฮาเลยนะช็อตเมื่อกี้ โดนยากมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเรื่องกัน เออ เฮ้ย ตกใจหมด เกือบแตกเกือบแตกข้างหน้ามีตัวนึงเปล่าวะเหมือนเห็นมีแป๊บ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  โดนอยู่เหรอเนี่ยเอาเรื่อง ไม่ทันมายิงไม่ทันนึกว่าใส่กระสุนเสร็จละ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ ไม่มีอ่ะ มีใครหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะกำแพงล้วนๆเลย <laughs> เฮ้ยใครใครอยู่ข้างบนโอ้ยอือหือ โดนอยู่เหรอวะ <laughs> ย่างโดนเขาอยู่เหรอชิบหาย ฝั่งนู้นบ่นแล้วมั้งใครก็ได้เชิญไอ้คนนี้ออกไปทีแม่งยิงรัวชิบหาย <laughs> เฮ้ยกระสุนจะหมดว่ะเพื่อน โอ้ยอย่าไปโดนปุ่มตัวทีทำแมวอะไรนะ โอ้โดน จะยิงใครวะข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี อุ้ยโอ้ เอาละเบิร์ชไป โอ้ยทีมเราจะชนะแล้วอีกสองตัวไอ้ตัวนึงตัวนึงขอขอขอโอ้โหไม่ทันว่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย